แม็คโทมิเนย์นะครับกำลังจะย้ายไปอยู่กับทางฝั่งของนาโปลีครับ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับก็มีการรายงานข่าวครับจากทางฟาบริซิโอโรมาโน่ครับโดยมีการรายงานข่าวว่าในเวลานี้ครับสโมสรอย่างนาโปลีครับได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการก้อนแรกไปให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วนะครับจำนวน 25 ล้านยูโรครับแต่อย่างไรก็ตามครับข้อเสนอนี้ก็โดนปฏิเสธไปแล้วครับเพราะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตั้งค่าตัวของสกอตต์แม็คโทมิเนย์ครับไว้ที่ 30 ล้านยูโรด้วยกันนะครับก็เชื่อว่าหลังจากนี้นะครับการเจรจาและก็การยื่นข้อเสนอในรอบที่ 2 ก็น่าจะเกิดขึ้นเลยครับ โดยก่อนหน้านี้นะครับทางฝั่งของสกอตต์แม็คโทมิเนย์ก็มีข่าวกับแมนเชสเตอร์มาหลายสัปดาห์แล้วครับแต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ได้มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจนแล้วจนรอดครับเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีข้อเสนออย่างเป็นทางการยื่นเข้ามานะครับหลังจากนี้ก็ต้องรอดูแล้วครับว่าการเจรจาในรอบต่อไปครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับนาโปลีจะสามารถตกลงกันได้หรือเปล่าโดยในรายงานข่าวก่อนหน้านี้นะครับก็มีรายงานข่าวบอกว่าทางฝั่งของนาโปลีครับซึ่งตอนนี้กุนซือเป็นอันโตนิโอคอนเต้นะครับอยากได้ตัวนักเตะอย่างสกอตต์แม็คโทมิเนย์ไปร่วมงานนี้เป็นอย่างมากครับและล่าสุดก็มีข่าวว่ายื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วครับ สำหรับทางนาโปลีนะครับล่าสุดก็เพิ่งจะปิดดีลทางโรเมลูลูกากูได้นะครับโดยเซ็นสัญญาคว้าตัวมาจากเชลซีด้วยราคา 30 ล้านยูโรบวกกับ 15 ล้านยูโรนะครับ30 ล้านยูโรเป็นค่าตัวเบื้องต้นและก็ 15 ล้านยูโรนะครับก็เป็นโบนัสต่างๆครับที่ทางฝั่งของนาโปลีจะต้องจ่ายไปให้กับทางเชลซีครับ นอกจากนี้นะครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับในรายงานของโรมาโน่ครับล่าสุดที่ได้รายงานเอาไว้บอกว่าในเวลานี้นะครับดีลของมาเดลอูกาเต้ก็ยังอยู่ในการเจรจาพูดคุยกันอยู่แต่เป็นการเจรจาในขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับของทาง2สโมสรก็เชื่อว่าในกรณีของสกอตต์แม็คโทมิเนย์น่าจะเป็นกรณีสำคัญแหละครับต่อดีลของมาเดลอูกาเต้ถ้าสามารถปล่อยสกอตต์แม็คโทมิเนย์นะครับไปให้กับนาโปลีได้ดีลของอูกาเต้ก็คงไม่น่าจะมีปัญหานะครับก็ต้องมาตามลุ้นกันครับในช่วงโค้งสุดท้ายครับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้นักเตะใหม่อย่างอูกาเต้มาร่วมทีมหรือเปล่านะครับแล้วนักเตะอย่างสกอตต์แม็คโทมิเนย์จะได้ย้ายไปอยู่กับนาโปลีหรือเปล่าและเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับดีลนี้นะครับโอเคหรือเปล่าครับกับการที่จะเห็นแม็คโทมิเนย์ย้ายไปอยู่กับนาโปลีและอูกาเต้มาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเพื่อนๆที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับสุดท้ายนะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทุกช่องทางของ Ball Today ไว้ด้วยนะครับ